Dip dengan dip กาแฟได้
เตาอันใหม่นะครับยังไม่ได้ใช้เลยแกะกล่องของเมจิ
โอ้แกะกล่อง
โอ้ยนี่แบบ ลมไม่ตีเลยอะ
Mak, disuruh mak gas bawah tu dah.
แกะแบบนี้มีกลีบด้วยกลางออกแล้ว
Gas lah.
โอเค
Ini ตัวเล็ก
แต่ว่าใหญ่กว่าผมหน่อยนึง อันนี้ของผมมันเล็กลมมันจะตีนะครับ เดี๋ยวครับ มาแล้ว กาแฟบด
นี่ต้องบดก่อน
Dia tak buat dia tak kacau.
ตักเม็ดกาแฟใส่ก่อนนะครับ
Dia apa?
เป็นการรักษาโรคไขข้อเสื่อม
หนึ่งสตาบารา
Pak apa ni pak สามทาง pak สามทางตากใบ Bila สามทาง
บลาแว
นี่ทางหนึ่งสองทางแล้วก็สามทาง
สามแยกนี่
อ๋อสามทางตากใบ
เสร็จหรือยังครับ
ก็ลองดูผลงาน
โอเคได้ไหมนะครับที่บทเมื่อสักครู่
เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อีกรอบนึง มือใหม่ครับแกะกล่องยังไม่เคยลองใช้
มือใหม่แกะกล่อง
บทสองที โอเคโรงงานเดินแล้ว
กาแฟริมสามแยก <laughs> สามแยกหนึ่งสองสามสามแยกบลาแว
กาแฟตากใบ ตากใบ
ลาแวตากใบ
แล้ว
เดี๋ยวที่จะเป็นยังไง
เป็นกาแฟยี่ห้อไทยๆนะครับ Coffee แม่ฮ่องสอง Mountain รูปช้างชนกัน ออโลคอบีนเอสเปรสโซ่ กาแฟใต้เงาป่าแม่ฮ่องสอน250 กรัมนะครับราคานี่335 บาท เตรียม ใส่ได้เลยในกา moka pot
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันสุญญากาศ
นี่กรองเห็นไหม
โอเค
ก็หมายความว่าเราใส่ข้างบนใช่ไหม
ใส่บนนี้
นี่เห็นไหม
ใส่ตรงนี้
เยอะเยอะเยอะเนมาอุบ
ข้างบนนี้ จะเอาแบบไหนเข้มข้นมาก
เอาพอดีพอดีเลย
No.
ใส่อีกใส่อีก
Beli.
Beli lama dah setahun lah.
อะไรวะ
อ๋อมืออาชีพ
นั่นน่ะ
อ๋อมืออาชีพเรื่องนี้เป็นโรคไขข้อ
มันเป็นเรื่องให้เข้า
เซ็ง KIL
อ๋อเป็นโรคไขข้อนะครับ
ที่ชวนยออยู่ไหนวะ
ไม่รู้หายไปไหนนี่เป็นสส
สส
ประชุมบ่อย
ประชุมไปประชุมสสไปประชุม
ประชุ มที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย
แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ยผมอะไรมันออกมันออกทางนี้ป่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ออก
ไม่ออกไงฮะ
โอเคตั้งไฟ
ฮะ
มัน lega
โอ้ ใส่เหรอ
มัน lega macam
โอเคปิดกีบนะครับเปิดแก๊ส ติดแล้ว
ต้องค่อยๆต้มฮะความร้อนสำคัญ
มัน lega เสร็จมันจะ
ร้อย
สุกแล้วเหรอ
แบบนี้เอง
โอ้เร็วเหมือนกันนี่
เอาเซ็งใครเอาแก้วมาไปกินไหม